สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้ เขาเรียกว่ามีดขุดว่านนะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิม ด้ามงาฝักไม้นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่เก้านิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฉ่ำๆเลยนะคะ สีน้ำผึ้งเลยนะคะ นี่นะคะ มีดเล่มนี้ก็อายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักงานะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามนะคะ มีดเล่มนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ท่านใดสนใจอยากบูชามีดของหลวงพ่อเดิม โทรมาสอบถามทักทายนกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน อายุของมีดเล่มนี้ก็เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ มีดของหลวงพ่อ มวลสารแน่นหนานะคะ ด้ามงาฉ่ำๆ ใบมีดก็สวยงามนะคะทุกท่าน ใครอยากบูชาติดตัวหรือเอาไปไว้ที่บ้าน หรือที่ขายของนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิม ท่านเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนเราก็พก ติดตัวไปนะคะ ทุกวันนี้ ไปไหนมาไหนเราก็ต้อง มีของศักดิ์สิทธิ์ของคุ้มครองนะคะ ไม่ว่าจะเข้าป่าเดินทางนะคะ เรามีของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดิน ติดตัวไปด้วย พุทธคุณของท่าน เข้มขลังนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถาม ทักทายกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอ ก็ สวัสดีค่ะ